กรณีที่ผู้หญิงเนี่ยครับถูกฝ่ายชายทำท้องแล้วปรากฏว่าเวลาไปทวงถามความรับผิดชอบเนี่ยไอ้ผู้ชายนี่ก็ปัดหมดเลยนะครับบอกว่าเอ้ยผมไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องใช่ลูกของผมหรือเปล่าอย่างนี้นะครับในทางกฎหมายเนี่ยมันสามารถที่จะพิสูจน์ DNA ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเด็กเป็นลูกคุณหรือใช่หรือไม่ใช่เนี่ยมันพิสูจน์กันไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยจะเรียกให้รับผิดชอบเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับประเด็นแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงนะครับเป็นเด็กอายุไม่เกิน 18 เนี่ยถ้าฝ่ายชายไม่รับผิดชอบอันนี้ง่ายเลยนะครับก็อาจจะไปดำเนินคดีอาญานะครับในข้อหากระทำชำเราข่มขืนนะครับหรือว่าพรากผู้เยาว์ก็แล้วแต่กรณีนะครับว่า ขณะเกิดเหตุเนี่ยนะครับมันเป็นการข่มขืนหรือเปล่าหรือว่ายินยอมนะครับถ้ายินยอมเนี่ยก็อาจจะแจ้งในเรื่องข้อหาพรากผู้เยาว์หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องดูกรณีไปนะครับแต่ว่าถ้าอายุไม่เกิน 18 เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดำเนินคดีได้ง่ายหน่อยนะครับในส่วนของคดีอาญาพวกนี้นะครับถ้าเกิดไปดำเนินคดีอาญาเนี่ยฝ่ายชายเขาอาจจะต้องติดคุกนะครับเพราะว่ามันมีโทษจำคุกนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะครับที่เราจะเรียกร้องให้ฝ่ายชายรับผิดชอบนะครับประเด็นต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงนะครับที่เป็นเด็กโตอายุ25 30อะไรเงี้ยครับเกิดโดนฝ่ายชาย กระทำชำเราแล้ว ท้องขึ้นมานะครับแล้วฝ่ายชายไม่รับผิดชอบเนี่ยตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเรียกให้ฝ่ายชายเนี่ยมารับผิดชอบในตัวบุตรได้คือต้องบอกก่อนนะครับอาจจะเรียกให้เขามาอยู่มากินอยู่อย่างสามีภรรยาหรือว่าจะเรียกให้มาจดทะเบียนสมรสตรงนี้นะครับมันไม่สามารถบังคับได้แต่สิ่งที่บังคับได้เนี่ยก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรนะครับถ้าเกิดว่าลูกเราเนี่ยจะคลอดนะครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการฝากครรภ์หรือว่าไปหาหมอต่างๆตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า ตามกฎหมายไทยแล้วเนี่ยเขาบอกว่า พ่อหรือแม่เนี่ยครับจะต้องมีหน้าที่เลี้ยงดูบุตรนะครับถ้าเกิดว่าฝ่ายชายไม่รับผิดชอบเนี่ยครับก็สามารถใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องต่อศาลนะครับเพื่อ1พิสูจน์ว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กเป็นลูกของฝ่ายชายนะครับก็ตรวจ DNA ไม่ยากหรอกนะครับถ้าผลออกมามันใช่เนี่ยมันก็แน่อยู่แล้วถ้าฝ่ายชายไม่ยอมตรวจเนี่ยมันมีข้อสันนิษฐานอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ไม่ยากนะครับประเด็นที่2ก็คือฝ่ายชายมีรายได้นะครับก็ต้องเจียดมานะครับเพื่อที่จะใช้ในการเลี้ยงดูบุตรนะครับคือมันไม่จำเป็นว่าฝ่ายชายจะมีมากมีน้อยนะครับมีมากก็ต้องจ่ายมากนะครับถ้ามีน้อยก็ต้องจ่ายน้อยนะครับอันนี้คือส่วนที่ฝ่ายหญิงเนี่ยจะสามารถที่จะเรียกร้องนะครับในกรณีที่เราท้องเนี่ยแล้วฝ่ายชายไม่รับผิดชอบนะครับก็สามารถที่จะไปดำเนินคดีได้นะครับในเบื้องต้นเนี่ย2แนวทางนะครับถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วอยากปรึกษากฎหมายนะครับ 0957563521 สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์มาปรึกษากันได้ครับแต่ว่ามีค่าบริการนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดปรึกษาหรือว่าให้ทำคดีเนี่ยจะมีค่าบริการครับ